สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา Windows หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยมันไม่ยอม เล่นโปรแกรม extrem นะครับ คือเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ตอบสนอง คือเราจะไปพิมพ์อะไรก็ไม่ได้ อันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ คือให้เราไปที่ ไปที่ด้านล่าง ซ้ายมือเรานะครับ แล้วก็คลิกขวาไปที่ Control Panel แล้วก็มาที่ Clock Language and Region เนี่ย คลิกเข้าไปแล้วก็มาที่ Region เมื่อมันมาหน้าต่างนี้ให้มาที่ Administrative เนี่ย แล้วเลื่อนลงมาที่ Change System Local นะครับ คลิกเข้าไป เมื่อมันมาถึงหน้าต่างเนี่ย มันจะเป็น ถ้าเราเลือก เวลาเราติดตั้ง Windows เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะเป็น English United States ใช่ไหม มันจะเป็นอันเนี้ย มันติ๊กมาอย่างนี้ คราวนี้ extrem เนี่ยมันก็จะเป็นภาษาต่างดาว แล้วก็พิมพ์ไม่ได้ คือบางทีมันพิมพ์ไม่ได้เลย มันไม่ตอบสนอง มันจะเป็นไอเนี้ย อันเนี้ย English United Kingdom เนี่ย มันจะมาอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเป็น Thailand นะครับ ให้เราเลื่อนเป็น Thailand เนี่ย เลื่อนเป็น Thailand แล้วกดโอเค เมื่อเรา อันนี้ผมไม่ได้เลือกนะ ผมเลือกไปแล้ว คราวนี้ถ้าเราเลือกปุ๊บเนี่ย มันจะรีสตาร์ทเครื่องเมื่อเราเปิดมา ไอ้ ไอ้ extrem ของเรามันก็จะ กลับมาอย่างเดิมนะครับ มันก็เล่นได้เหมือนเดิม นี่คือการแก้ปัญหานะครับ คือ คลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ สวัสดีครับ